ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับช่วงการนมัสการแล้วก็การถวายเพลงพิเศษนะครับ น่าชื่นใจนะครับที่พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านเสียงเพลงนะครับที่เราร้องนะครับ พี่น้องเปิดหนังสือยอห์นบทที่สามครับ ยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับในหน้าที่สองหนึ่งหนึ่งสามนะครับ อยากจะให้อ่านพร้อมๆกันนะครับยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองครับ หนึ่ง สอง สามครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะของพระองค์ที่เป็นภาษาของเราให้เราได้ถ่อมใจนอบน้อมเชื่อฟังและก็ศึกษา ขอพระเจ้าทรงโปรดให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของพวกเรา ขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเปิดตาเปิดใจพวกเราให้เรามีสติให้เรามีปัญญาในความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ช่วยผู้แบ่งปันด้วยที่จะรับฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าช่วยพี่น้องเราทุกคนที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดผ่านพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้เช่นกัน เราอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในบทเรียนในเช้าวันนี้นะครับเป็นการตอบคำถามหนึ่งคำถามนะครับที่มีคำถามคำถามหนึ่งที่เข้ามานะครับบอกว่า จริงๆแล้วพระเยซูก็เหมือนกับคนทั่วๆไปนั่นแหละ นะครับผมอยากจะตอบคำถามนะครับสำหรับ หลักฐานพยานเกี่ยวกับ สิ่งที่บ่งบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใครนะครับพระเยซูไม่เหมือนใครพระเยซูไม่ใช่แค่ลูกช่างไม้นะครับ มีบทเรียนอยู่หกประการที่ผมอยากจะบอกในเช้าวันนี้ว่ามีหลักฐานต่างๆที่พระคัมภีร์บันทึกไว้พระเยซูไม่เหมือนใครนะครับหัวข้อจึงบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใคร มีหลายคนนะครับเขาบอกว่าพระเยซูก็เหมือนศาสดาคนอื่นๆนั่นแหละไม่แตกต่างอะไรหรอก พระเยซูก็เหมือนศาสดาทั้งหลายที่มาตั้งศาสนาในโลกนั่นแหละนั่นคือความคิดและเป็นคำถามนะครับ แล้วเขาบอกว่าพระเยซูก็เหมือนกับว่าอยู่ภายใต้กฎอนิจจังเหมือนกันนั่นแหละก็มีตายมีเจ็บมีแล้วก็มีเกิดมีตายมีอะไรเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์ทุกคน ผมอยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับพระเยซูมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระคัมภีร์บันทึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่บันทึกว่าพระเยซูไม่เหมือนใคร นะครับพระเยซูทรงแตกต่างนะครับ เพลงที่เราร้องกันที่บอกว่าไม่มีใครเหมือนพระเยซูพระผู้ยิ่งใหญ่ในเพลงที่ผู้เป็นที่เราร้องด้วยกันมาเราเห็นว่าพระเยซูไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ มีหลักฐานอยู่หกประการนะครับที่ผมอยากจะแบ่งปันแล้วก็หนุนใจแล้วก็เป็นการตอบคำถามสำหรับคำถามที่ดีนะครับสำหรับคำถามที่ทำให้เราก่อนหน้านั้นเราเองก็มีคำถามลักษณะแบบเดียวกันว่าพระเยซูก็ไม่แตกต่างจากศาสดาทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้หรอก พระองค์ก็เหมือนกับเป็นคนตั้งศาสนาคนหนึ่งนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับที่เป็นพยานหลักฐานว่าพระเยซูไม่เหมือนใครก็คือ พระเยซูมาจากสวรรค์ ถ้าเราอ่านข้อที่สิบสามนะครับยอห์นบทที่สามข้อที่สิบสามนะครับเป็นคำพูดของพระเยซูเองพระองค์บอกว่าไม่มีผู้ใดได้ขึ้นไปสู่สวรรค์ นอกจากท่านที่ลงมาจากสวรรค์คือบุตรมนุษย์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์นั้น เราจะเห็นว่าในโลกของศาสนานะครับมีมีคนดีมากมายที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ถึงขั้นตั้งศาสนาถึงขั้นตั้งลัทธิได้ แต่ไม่เคยมีใครที่จะบอกตัวเองว่าเขามาจากสวรรค์เลย มีเพียงพระคัมภีร์นะครับที่บันทึกถ้อยคำของพระเยซูคริสต์เองพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงมาจากสวรรค์นะครับ และพระเยซูมาเพื่อจะช่วยคนทั้งหลายให้รอดด้วยมาตรฐานเดียวกันด้วย นะครับในข้อที่สิบเจ็ดนะครับพระองค์มาเพื่อจะช่วยโลกให้รอดจากความผิดความบาปนั่นคือเป็นคำพูดของพระเยซู พระเยซูมาเพื่อจะบอกทางไปสวรรค์ ถึงแม้ว่าจะมีคำพูดมากมายบอกว่าสวรรค์มีจริงเริ่มไม่เคยมีใครเห็นไปไม่เคยเห็นมีใครไปสวรรค์แล้วกลับมาพูดสักคนเลยอย่าพูดอย่าเอาเอาเอาพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นไม่เป็นความจริงเลยลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เราขอบคุณพระเจ้านะครับพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนว่าพระเยซูมาจากสวรรค์และพระองค์มาบอกทางไปสวรรค์ให้แก่พวกเรา ด้วยมาตรฐานเดียวกัน มนุษย์ทุกคนทั่วโลกนะครับวิธีการไปสวรรค์ด้วยมาตรฐานหรือวิถีทางเดียวกันที่พระเยซูบอกนะครับ เราจะเห็นว่าสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้านะครับแล้วก็สวรรค์เป็นที่อยู่ของคนที่เชื่อในพระเยซูด้วย เป็นหลักการง่ายๆนะครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้หนังสือยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองถ้าเราอ่านบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนดีไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเพราะมนุษย์ส่วนมากจะมองว่าตัวเองเป็นคนดีทั้งสิ้น แต่อย่าลืมว่าผู้ชายคนนี้ที่มาหาพระเยซูในเวลากลางคืนเขาเป็นฟาริสี ในประเทศอิสราเอลมีศาสนาสายหลักอยู่สองศาสนาก็คือศาสนาของกลุ่มฟาริสีและสะดูสี สะดูสีเขาไม่เคยมองใครว่าดีกว่าพวกเขาเลย เขาเป็นคนที่มองว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบธรรมที่สุด พูดง่ายๆคือคำพูดของนิโคเดมัสคนนี้เป็นคำพูดที่มาเหมือนกับว่าเป็นคำพูดจากศัตรูที่ยอมรับว่าพระเยซูไม่เหมือนใคร บอกว่าพระเยซูเป็นครูที่มาจากสวรรค์นั่นคือคำพูด ถ้าเป็นคำพูดจากพรรคพวกเดียวกันไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับที่จะบอกว่าคนนั้นเป็นคนดีมากเลยนะ เป็นคนดีมากๆเลยแต่มันมีมันจะมีใครสักครั้งมีมีมีสักครั้งที่เป็นคำพูดจากปากของศัตรูแล้วบอกว่าเขาเป็นคนดี นิโคเดมัสเป็นฟาริสีเป็นคนที่มีศาสนาเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีความ มั่นอกมั่นใจในความชอบธรรมของตัวเองแต่เวลานี้เขามาหาพระเยซูในเวลากลางคืน เขาบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใคร นั่นคือหลักฐานประการที่หนึ่งที่บอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใครก็คือพระเยซูบอกว่าพระองค์ทรงมาจากสวรรค์ พระองค์ทรงมาเพื่อจะบอกทางไปสวรรค์ สวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้าและสวรรค์เป็นที่อยู่ของคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซู ในหนังสือกิจการก็รับรองคำพูดของพระเยซูในหนังสือกิจการบทที่สี่ข้อที่สิบสองที่บอกว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย พระเยซูบอกชัดเจนว่าพระองค์ทรงมาจากสวรรค์และในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยคำว่าผู้อื่นหมายถึงทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ที่เป็นมนุษย์ที่อยู่ใต้ดวงอาทิตย์นี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีเป็นคนก่อตั้งศาสนายังไงก็แล้วแต่เขาไม่มีความรอดในตัวเองและไม่สามารถให้ความรอดแก่ผู้อื่นด้วย มีเพียงพระเยซูคริสต์ที่บอกชัดเจนว่าพระองค์ทรงมาจากสวรรค์ เป็นความหมายในในให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงอยู่บนสวรรค์ นะครับนั่นคือหลักฐานประการที่หนึ่งที่เป็นเครื่องหมายที่อยากจะตอบคำถามที่บอกว่าพระเยซูก็ไม่แตกต่างอะไรจากมนุษย์คนอื่นแต่พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าพระเยซูแตกต่างนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่ถ้อยคำของพระเจ้ามีมาถึงคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือมาถึงคริสเตียนเพื่อเพื่อจะให้เราทั้งหลายมีความเข้าใจมีความมั่นใจและมีความแน่ใจในการที่ประกาศเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าพระเยซูไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป และเพื่อไปถึงคนอีกคนบางบางกลุ่มที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าที่เขาจะควรจะถ่อมใจเปิดเปิดตาเปิดใจที่ยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่มาจากสวรรค์จริงๆมันถึงเวลาแล้วโลกทุกวันนี้เป็นโลกที่อยู่ลำบาก โลกทุกวันนี้น่ากลัวมากขึ้นน่ากลัวมากขึ้นอันตรายมากขึ้นอันตรายมากขึ้น พี่น้องครับมันเหมือนกับโลกนี้เหลือเวลาไม่มากแล้ว มันถึงเวลาควรที่คนทั้งหลายจะถ่อมใจเปิดใจต้อนรับพระเยซู เพราะพระเยซูประทานช่องทางในการไปสวรรค์ด้วยหนทางที่เป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือการเปิดใจต้อนรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้นก็เพียงพอ เราไม่จำเป็นจะต้องทำคุณงามความดีและสนับเพื่อจะสนับสนุนในการไปสวรรค์เลย เราขอบคุณพระเจ้านะครับคำพูดนี้เป็นคำพูดของพระเยซูคริสต์เองพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงมาจากสวรรค์ นั่นคือเหตุผลและหลักหลักฐานประการที่หนึ่งที่อยากจะทำความเข้าใจนะครับ ประการที่สองนะครับ พระเยซูเทศนาด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า พระเยซูเทศนาด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้านะครับ หลายครั้งพระเยซูเทศนานะครับพระเยซูจะพูดคำคำหนึ่งที่ติดปากพระองค์บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย หมายความว่าอะไรพระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์ทรงเป็นความจริง ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะนักที่จะมีนักเทศในปัจจุบันที่เขากลาย ก่อนที่เขาจะเป็นนักเทศเขากลายก่อนหน้านั้นเขาเป็นนักการศึกษานักวิชาการเขามีความรู้เขาจบพระคัมภีร์ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาเทศนาได้ หลายครั้งบางทีเวลาที่เราเทศนาบางครั้งบางทีเราต้องเตรียมบทเรียนค้นหาข้อมูลหลายอย่างเพราะมันเกิดจากการศึกษา แต่พระเยซูบอกว่าความจริงอยู่ในพระองค์เลยพระองค์ไม่ได้มีการศึกษาอะไรเลยนะครับพระองค์ไม่ได้เรียนหนังสือก่อนที่จะเทศนานะครับ ความจริงอยู่ในพระองค์นะครับในยอห์นบทที่เจ็ดข้อที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเราจะเห็นว่าตอนที่พระเยซูเทศนาคนเหล่านั้นบอกแปลกใจทำไมพระเยซูถึงรู้ความจริงเหล่านี้ทั้งๆที่พระเยซูไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เราขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูบอกว่าความจริงอยู่ในพระองค์พระองค์เทศนาด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า อย่าลืมนะครับนิโคเดมัสเป็นฟาริสีตลอดชีวิตเขาเขาเคยได้ยินคำเทศนาจากฟาริสีด้วยกันมาเป็นร้อยๆเป็นพันๆคน แต่เขาบอกว่าพระเยซูเทศนาไม่เหมือนคนเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นครูที่มาจากพระเจ้านั่นคือคำพูดจากปากของศัตรูก็คือฟาริสีเขาเป็นศัตรูกับพระเยซูก่อนหน้านั้นเพราะพระเยซูทำอะไรที่เป็นสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเยซูมีคำเทศนาที่ไม่เหมือนใครด้วย พระองค์ทรงเทศนาด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า แล้วก็การกระทำของพระองค์ก็เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจของพระเจ้าเหมือนกัน เราจะเห็นว่าพระเยซูทรงขับผีทรงรักษาโรคทุกชนิดทุกสถานที่โดยสิทธิอำนาจของพระเจ้าพระเยซูบอกว่าข้าพเจ้าไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ข้าพเจ้าทำตามผู้ที่ใช้เรามาก็คือพระบิดา สิทธิอำนาจของพระเยซูในการกระทำนะครับโดยเฉพาะเรื่องการไถ่มนุษย์ทั้งหลายให้พ้นจากความบาปเป็นแผนการของพระเจ้าที่บอกไว้ตั้งแต่โลกนี้จะถูกสร้างแล้วว่าพระองค์จะทรงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปรับบาปมนุษย์ทุกคนไปไว้กับพระองค์ นั่นคือสิทธิอำนาจที่มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่สามารถทำได้เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่มีบาป มนุษย์ทุกคนนะครับมนุษย์ทั่วไปเราจะเห็นว่ามีบางคนพยายามที่จะรับโทษแทนคนโน้นพยายามพยายามสร้างวาทกรรมให้เป็นคำพูดที่ดูดีเหมือนกับตามเรามาแล้วท่านจะได้ดีท่านจะมีพ้นจากทุกโศกโรคภัยอย่าลืมนะครับคนเหล่านั้นเขาไม่มีสิทธิอำนาจในการทำแบบนั้นมีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่มีสิทธิอำนาจแบบนี้ที่มาจากพระเจ้า ในการที่จะไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน เช่นเดียวกันนะครับคริสตจักรก็ได้รับสิทธิอำนาจจากพระเยซูเหมือนกัน ในการที่จะรักษาคนทุกประเภท โรคบาปทุกชนิด เราไม่สามารถจะคาดหวังว่าคนที่เข้ามาในคริสตจักรจะต้องเป็นคนที่ดีมีประวัติดีมาจากตระกูลสูงมีการศึกษาดีเราไม่สามารถจะคาดหวังได้แบบนั้นเปรียบเสมือนโรงพยาบาลที่ไม่สามารถจะปฏิเสธโรคทุกโรคได้เลย พระเจ้าใช้คริสตจักรของพระเจ้าในการต้อนรับคนประเภทนั้น บางคนอาจจะมีประวัติที่แย่มาก บางคนอาจจะเคยทำโน่นทำนี่มาที่ผิดผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่แต่คริสตจักรของพระเจ้าไม่สามารถที่จะปฏิเสธที่จะต้อนรับคนเหล่านั้นได้คริสตจักรของพระเจ้าในคำนิยามหนึ่งจึงบอกว่าเต็มไปด้วยผู้คนที่แตกต่าง ทั้งอุปนิสัยทั้งการศึกษาทั้งเชื้อชาติทั้งสัญชาติ พี่น้องครับโรคบาปทุกชนิดคริสตจักรของพระเจ้าเปิดต้อนรับ ขอเพียงคนคนนั้นเขาถ่อมใจว่าเขาเป็นคนบาปคนหนึ่งต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้าเป็นเหมือนโรงพยาบาลพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนหมอผู้รักษาโรค เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจในการเทศนาแล้วก็การกระทำต่างๆและพระเยซูก็ทรงถ่ายทอดสิทธิอำนาจต่างๆให้กับคริสตจักรของพระเจ้าด้วย คำว่าคริสตจักรหมายถึงพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ อย่ารังเกียจเมื่อมีคนแปลกหน้าที่ดูท่าทางเป็นคนที่เล่ร่อนเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า พระเจ้านำคนเหล่านั้นเข้ามาเพื่อจะได้รับความรอดในคริสตจักรของพระเจ้า เราควรจะทำหน้าที่เป็นเหมือนโรงพยาบาลที่ไม่ปฏิเสธโรค นะครับคริสตจักรของพระเจ้าควรต้อนรับคนทุกชนิดและทุกประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการกระทำด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซูนะครับรวมทั้งการเทศนาด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซูที่มาจากพระเจ้าเป็นเหตุผลเป็นหลักการอันหนึ่งที่จะพิสูจน์ตอบคำถามให้คนทั้งหลายรู้ว่า พระเยซูไม่เหมือนใคร พระเยซูแตกต่างจากบรรดานักศาสนาทั้งหลาย ศาสดาทั้งหลายที่ก่อตั้งศาสนาขึ้นมานะครับพระเยซูทรงแตกต่างอย่างชัดเจน พระเยซูไม่ได้มาเพื่อจะตั้งศาสนาพระเยซูมาเพื่อจะตั้งความเชื่อ ให้คนทั้งหลายเชื่อและวางใจในพระองค์ เพราะมีหนทางเดียวเท่านั้นที่ไปสวรรค์คือเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ก็เพียงพอนะครับ นั่นคือเหตุผลประการที่สองนะครับที่อยากจะบอกว่า พระเยซูไม่เหมือนใคร ถ้าผมพูดเองพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อ แต่ถ้าเกิดพระคัมภีร์พูดนี่คือถ้อยคำที่รับการดลใจจากพระเจ้าบันทึกไว้เป็นภาษาไทยให้เราได้อ่าน ให้เรานั่งลงให้เราได้ใคร่ครวญนี่คือภาษาของเรานี่คือภาษาของเราที่ออกมาจากจิตใจของพระเจ้าให้เราเชื่อฟัง นะครับ อันที่สามนะครับหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใครก็คือการสิ้นพระชนของพระองค์ การสิ้นพระชน ในหนังสือยอห์นบทที่สิบเก้านะครับ ข้อที่สิบหกนะครับถึงข้อที่สิบเก้าผมจะอ่านพี่น้องฟัง ในหน้าที่สองหนึ่งหกสี่นะครับบอกว่า แล้วปิลาตจึงมอบพระองค์ให้พาเขาไปตรึงที่กางเขน และพาพระเยซูและเขาพาพระเยซูไป และพระองค์ทรงแบกกางเขนของพระองค์ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าสถานที่กะโหลกศีรษะ ภาษาฮิบรูเรียกว่าโกลโกธาณที่นั่นเขาตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนกับคนอีกสองคน คนละข้าง และพระเยซูทรงอยู่ตรงกลาง ปิลาตได้เขียนคำประจานติดไว้บนกางเขนและคำประจานนั้นคือพระเยซูชาวนาซาเรตกษัตริย์ของพวกยิว การสิ้นพระชนของพระเยซูเป็นการสิ้นพระชนที่แปลกประหลาดมากกว่าศาสดาทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้ แน่นอนบรรดาศาสดาคือคนดีในสายตาของมนุษย์คนจำนวนมากมายติดตามและศรัทธา เวลาเขาเสียชีวิตเขาจะเสียชีวิตด้วยวิธีการที่เป็นธรรมชาติและวิธีการที่คนทั้งหลายให้เกียรติยกย่องแต่การเสียชีวิตของพระเยซูเป็นการเสียชีวิตที่ทนเยาะเย้ย เป็นคนที่เกลียดชัง การสิ้นพระชนของพระเยซูนะครับไม่เหมือนการเสียชีวิตของบรรดานักศาสดาทั้งหลายเพราะอะไรเพราะการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เป็นเหตุให้คนทั้งโลกรอดจากการพิพากษา รอดจากการพิพากษา เพราะการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เป็นเหตุให้คนทั้งปวงได้รับการยกโทษบาป การสิ้นพระชนของพระเยซูจึงไม่เหมือนคนอื่น จึงไม่เหมือนนักศาสนาทั้งหลายในโลกปัจจุบัน การสิ้นพระชนของพระเยซูเป็นเหตุให้มนุษย์ทั้งหลายได้รับการคืนดีจากพระเจ้า ในหนังสือลูกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดเราจะเห็นว่าบรรดาคนทั้งหลายที่ติดตามพระเยซูเขาละทิ้งสิ่งสารพัดพี่น้องครับถ้าพระเยซูเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ คนติดตามเขา เขาจะได้รับคำสัญญาว่าเจ้าจะดีขึ้นเจ้าจะมีอนาคตขึ้นเจ้าจะมีฐานะการเงินการงานที่ดีขึ้นแต่พระเยซูบอกชัดเจนว่าถ้าท่านติดตามเรานะครับ บุตรมนุษย์ที่ที่จะวางศีรษะก็ไม่มีพูดง่ายๆคือถ้าติดตามพระเจ้าไม่มีอนาคตนะแต่คนเหล่านี้ยังติดตามพระเยซู หลายคนต้องเสียสละบ้านช่องหลายคนต้องตายเสียชีวิตทำไมเขาติดตามพระเยซูผู้เหมือนไม่มีเหมือนไม่มีใครรักเลย ถ้าพระเยซูเหมือนคนอื่นนะครับถ้าพระเยซูเหมือนนักศาสนาหรือศาสดาทั้งหลายในโลกใบนี้นะครับมีเวลาเขาตั้งศาสนามีเวลาตั้งลัทธิขึ้นมาถ้าเกิดเขาถูกข่มเหงนะครับไม่เกินสามเดือนสาวกเขาจะกระจัดกระจายแล้วก็จะสาสูญหายไป แต่ สองพัน ปีที่ผ่านมาหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ทำไมมันมีอัครสาวกทำไมผู้มีผู้ติดตามมีคริสเตียนจำนวนมากที่ยอมเสียชีวิตเพื่อความเชื่อของเขาในพระเยซูคริสต์ที่ยอมเสียสละชีวิตและติดตามพระเยซูจนถึงยุคปัจจุบัน เพราะพระเยซูไม่เหมือนใคร คนเหล่านั้นเขาเต็มใจที่จะติดตามพระเยซูนะครับเพราะพระองค์ทรงไม่เหมือนใครพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงไถ่บาปให้แก่มนุษย์ทุกคนพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นความรัก นั่นคือเหตุผลประการที่สามว่า ทำไมพระเยซูไม่เหมือนคนอื่นก็พระองค์การสิ้นพระชนม์ของพระองค์แปลกประหลาด การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ทำให้มนุษย์ทั้งโลกรอดพ้นจากการพิพากษาในนรกบึงไฟ ทำให้มนุษย์ทั้งโลกนะครับได้รับการคืนดีจากพระเจ้าทำให้มนุษย์ทั้งโลกได้รับการยกโทษจากความบาป ถ้าการถ้าพระเยซูไม่สิ้นพระชนม์นะครับเราทุกคนยังอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาเหมือนเดิม เราขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูมีชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นจนทำให้หลายคนที่จะยอมทอดทิ้งสละบ้านเรือนทรัพย์สินเงินทองแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเพื่อติดตามพระองค์ เพราะอะไร เพื่อจะรักษาความเชื่อที่เขามีเพื่อรักษาความรักที่เขามีต่อพระเยซูคริสต์ นั่นคือสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะหนุนใจว่า เป็นคำเป็นคำตอบที่จะตอบคำถามว่าทำไมพระเยซูจึงไม่เหมือนใครนะครับแม้กระทั่งการเสียชีวิตของพระเยซูก็ไม่เหมือนศาสดาทั้งหลาย อันที่สี่นะครับเราจะมาดูว่า หลักฐานประการที่สี่ที่จะบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใครก็คือเรื่องการเป็นขึ้นมาของพระเยซู การเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับเราเคยได้ยินเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือบางทีเราอาจจะประสบกับตาของเราเองว่ามีหลายคนที่สามารถตายแล้วฟื้น มีหลายคนใช่ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าวเหมือนกันมีคนตายแล้วก็ฟื้น แต่ผมอยากจะบอกว่านะครับในกิจการบทที่หนึ่งข้อที่สามเราจะเห็นว่าพระเยซูหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ไม่ประสบกับความตายอีกเลย พระองค์จึงไม่เหมือนใคร กิจการบทที่หนึ่งข้อที่สามเราจะเห็นว่าพระเยซูอยู่ต่อไปอีกสี่สิบวัน อยู่ต่อไปอีกสี่สิบวันนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าเรามีถ้าพระเยซูเป็นเหมือนศาสดาทั้งหลายตายแล้วแล้วตายเลยบรรดาคนทั้งหลายที่ติดตามก็เหมือนเป็นคนที่สิ้นหวัง ไม่มีความหวังอะไร แต่ขอบคุณพระเจ้าในความไม่เหมือนใครของพระเยซูคริสต์บ่งบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงอยู่ต่อไปอีกสี่สิบวันพระองค์ไม่ประสบกับความตายอีกเลยนะครับ มันเป็นภาพที่เล็งให้เราเห็นชัดเจนว่าในโรมบทที่หกข้อที่ห้าบอกว่าคริสเตียนนะครับแม้ว่าเราจะตายฝ่ายร่างกายนะครับแต่เราจะฟื้นขึ้นมาเหมือนพระเยซูคริสต์ แม้ว่าเราจะตายฝ่ายร่างกายนะครับเราจะฟื้นขึ้นมาเหมือนพระเยซูคริสต์ นั่นคือพระคัมภีร์บอกไว้ บุคคลนะครับที่มี บุคคลที่คนจำนวนมากนะครับที่จะยอมติดตาม เพราะการเป็นขึ้นมาของพระองค์ ที่ไม่เหมือนใคร หลุมฝังศพของศาสดาทั้งหลายในโลกใบนี้ก็ยังอยู่ บางทีเราขุดไปเราอาจจะเจอ แต่หลุมฝังศพของพระเยซูเป็นหลุมฝังศพที่ว่างเปล่า พระศพของพระองค์ไม่อยู่ที่นั่น เพราะพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาแล้วไม่ประสบกับความตายเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนของคนของพระเจ้าที่ควรจะมั่นใจในการประกาศในการเป็นพยานว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่หลุมฝังศพแล้วพระองค์ไม่ได้อยู่บนไม้กางเขนแล้วพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์อยู่ต่อไปอีกสี่สิบวันแล้วเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ นั่นคือประจักษ์พยานที่ชัดเจนเพราะพระคัมภีร์บันทึกไว้แบบนั้นนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นขึ้นมาจากความตายหมายถึงศัตรูตัวสุดท้ายของคนคือความตายพระองค์ได้เอาชนะนั้นแล้วพระองค์ได้ชนะศัตรูตัวสุดท้ายก็คือความตายแล้ว บรรดาคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าเราอาจจะตายแน่นอนทุกคนอาจจะตายฝ่ายร่างกายแต่เราจะฟื้นขึ้นมาจากความตายเหมือนพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นั่นคือความหวังนั่นคือสิ่งที่คริสเตียนนั่นคือพระเจ้าที่คริสเตียนเชื่อ นะครับ เราไปดูเหตุผลประการที่ห้านะครับที่บ่งบอกว่าพระเยซูทรงไม่เหมือนใครก็คือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อที่สิบถึงข้อที่สิบเอ็ดเราจะเห็นว่าพระเยซูได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ มีศาสดาจำนวนมากมายนะครับที่ไปแล้วไปเลย ไม่เคยมีใครเห็นเขาขึ้นสวรรค์เลย ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าอาจารย์เปาโลบอกว่าพระองค์ทรงขึ้นสวรรค์ท่ามกลางสายตาพี่น้องอย่างน้อยห้าร้อยคนที่เขาเห็น พวกคนเหล่านั้นเขาเป็นประจักษ์พยานว่าพระองค์คนเหล่านั้นเห็นพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แบบเป็นๆพระองค์ไม่ได้ประสบกับความตายอีกเลย และเวลานี้พระเยซูทรงทำอะไรอยู่นะครับพระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนอยู่ เราขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ด้วย เราจะเห็นว่าบรรดา บรรดาคนที่เสียชีวิตไปบรรดาคนที่มีชื่อเสียงนะครับ ก่อนหน้านั้นผมเคยไปอ่าไปแจกใบปลิวและเจอสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ทรงพระเจ้าตาก ทรงพระเจ้าตากสิน มันเป็นเรื่องที่ตลกนะครับ คือคนเหล่านี้สามารถทรงได้แม้กระทั่งกษัตริย์ แต่เราไม่เคยเห็นมีใครทรงพระเยซูเลย เพราะอะไร พระเยซูไม่ได้ตายไง ใช่ไหม พระเยซูตายแล้วแต่พระเยซูฟื้นขึ้นมาแล้วไม่ประสบความตายอีกเลยไม่มีใครทรงพระเยซูแต่คนเหล่านั้นเขาทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรก็แล้วแต่ทรงกันเยอะแยะเลย เราขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นประจักษ์พยานให้เราเห็นว่าพระเยซูทรงพระชนอยู่ ทรงมีชีวิตอยู่และพระองค์ทรงบอกด้วยว่าทุกวันนี้เวลานี้พระองค์กำลังทำอะไรพระองค์อธิษฐานเผื่อพวกเราอยู่เวลาที่เราอ่อนแอไม่มีกำลังแม้จะอธิษฐานพระเยซูกำลังอธิษฐานเผื่อพวกเราอยู่เวลาสมมุติว่าเราทำผิดทำบาปในหนังสือหนึ่งยอห์นบอกให้เราสารภาพพระองค์ทรงเป็นอัยการเป็นทนายความเสนอต่อพระบิดากับพวกเราแทนพวกเราว่าพระองค์ทรง รับโทษแทนเราพระองค์ทรงเหมือนกับว่าแก้ต่างแทนเราต่อพระบิดาบนสวรรค์เวลาที่เราทำผิด ไม่มีศาสดาคนใดเวลาเขาตายแล้วตายเลยเขาจะบอกว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ไม่มีเลยนอกจากพระเยซูพระองค์ทรงบอกว่าเวลาเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยพระองค์กำลังทำอะไร พระองค์กำลังทำอะไรนะครับ ประการสุดท้ายนะครับเราจะไปดูว่าหลักฐานหนึ่งที่บ่งบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใครก็คือว่า พระเยซูจะเสด็จกลับมา เราดูยอห์นบทที่สิบสี่ด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม นะครับหน้าที่สองหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมจะอ่านพี่น้องฟังบอกว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านเชื่อในพระเจ้าจงเชื่อในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีคฤหาสน์หลายแห่ง ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เราไปจัดเตรียม ที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลายและถ้าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้วเราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราทั้งหลายเพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่กับเราที่นั่นด้วย เราขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นพระคัมภีร์ที่บ่งบอกว่าเวลานี้พระองค์ทรงทำอะไรอยู่ด้วย พระเยซูเสด็จไปล่วงหน้าพวกเราพระองค์ทรงจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกเราพระคัมภีร์บอกว่าถ้าพระองค์จัดเตรียมที่เสร็จแล้วพระองค์จะกลับมารับเราเมื่อพระองค์อยู่ที่ไหนเราทั้งหลายจะอยู่กับพระองค์ที่นั่นด้วย คริสเตียนทั้งหลายจึงมีความหวังที่มีชีวิต เราขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าบรรดาศาสดาทั้งหลายเวลาเขาตายสิ่งที่สมมุติว่าถ้าเขาทำได้เขาทำได้แค่ bye bye เท่านั้นเอง แต่ขอบคุณพระเจ้าเวลานี้พระเยซูทรงบอกว่าพระองค์กำลังทำอะไร เป็นความหวังที่มีชีวิตเป็นความหวังที่ชื่นใจสำหรับคนของพระเจ้าเหลือเกิน เวลานี้พระองค์ยังไม่มา อาจจะมีหลายเหตุผลแต่เหตุผลหนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์กำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อพวกเราอยู่ แล้วแน่นอนนะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์ทั้งหลายไปที่อื่นนอกจากที่ที่พระองค์กำลังสร้างรอพวกเราอยู่ พระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์ตกนรก เพราะนรกถูกสร้างไว้สำหรับพยามารซาตาน ไม่เหมาะสำหรับมนุษย์ แต่ก็มีมนุษย์จำนวนหลายคนจำนวนมากที่เลือกที่จะไปที่นั่นไปอยู่กับพยามารซาตาน พระเยซูกำลังสร้างคฤหาสน์บางอย่างบางหลังให้กับพวกเรา เราขอบคุณพระเจ้านั่นคือคำสัญญาที่มีชีวิตนะครับนั่นคือถ้อยคำของพระเยซูเอง นี่คือบอกว่าในบริบทว่าพระคริสต์ทรงตรัสถึงการเสด็จกลับมาของพระองค์ พระเยซูพูดชัดเจนว่าทำไมเราจึงทำไมหลักฐานตรงนี้จึงบอกว่าพระเยซูไม่เหมือนใครพระองค์บอกว่าจะกลับมา ในเวลานี้เราอาจจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากการทดลองต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่จงชื่นใจเถิดว่าวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จกลับมารับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วยพระคัมภีร์ฮีบรูบอกว่าพระเยซูตอนนี้อยู่ที่ไหน เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาบนสวรรค์ แล้วเราทั้งหลายจะอยู่กับท่านก็คือเราจะไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์นั่นแหละ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ชื่นใจดีใจปลื้มใจเมื่อวันหนึ่งเราจะพบกันที่นั่น เราไม่ปรารถนาเหมือนพระเยซูปรารถนาที่จะเห็นคนทั้งหลายอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พระเยซูไม่ต้องการให้คนหนึ่งคนใดพินาศในนรกบึงไฟ พระเยซูได้ประทานช่องทางที่ง่ายๆมากเลยคือเปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตเท่านั้นเอง อาจจะบอกว่าทำไมมันง่ายจังไปสวรรค์มันง่ายจัง ใช่ถ้าพระเยซูประทานช่องทางที่ยากๆนะครับผมคนหนึ่งที่ต้องตกนรก แต่เพราะความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่เรียบง่ายเหลือเกิน พระองค์ได้ประทานช่องทางที่ง่ายๆเรียบง่ายให้แก่พวกเรา ให้เราสามารถที่จะไปสวรรค์ได้ ด้วยการเปิดใจต้อนรับพระเยซู โลกนี้น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโลกนี้อายุน้อยลงเรื่อยๆมันเหมือนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาการนับถอยหลังของโลกนี้แล้ว ถึงเวลาที่มนุษย์ทั้งหลายนะครับที่จะ ถ่อมตัวถ่อมใจ เปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าในชีวิตตัวเองได้แล้ว เมื่อถึงเวลานั้นมันจะสายเกินไป เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่บทเรียนต่างๆจะเป็นบทเรียนหนึ่งที่จะตอบ คำถามของคนทั้งหลายว่า พระเยซูไม่แตกต่างจากใครหรอกจริงๆพระเยซูทรงแตกต่างชัดเจนมาก พระเยซูเป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่สามารถประทานความรอดนิรันดร์ให้แก่พวกเรา เมื่อเราไปอยู่บนสวรรค์นะครับเราจะเจอพระองค์ เราจะเจอบุคคลอันเป็นที่รักของเราเมื่อเขาเชื่อพระเจ้าแล้วเขาจากของเราไปล่วงหน้า เราขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือคำสัญญานี่คือหลักฐาน ที่จะให้เรามั่นใจแน่ใจในการประกาศเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าพระเยซูไม่เหมือนใครจริงๆนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดา ขอบคุณพระเจ้า